นะมัตถุรัตนตยสะศิรสานะมามิขอนอบน้อมแต่พระรัตนตรัยซึ่งมีพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำพระธรรมอันสูงส่งพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็น ข้าพเจ้าขอนยกไว้เหนือเศียรเหนือเกล้าแล้วก็ขอประทานโอกาสจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมสาธิตผู้เป็นประมุขประธานณวัดชาวพุทธแห่งนี้ก็ขอเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมผู้มีบุญวาสนาโดยทั่วหน้าการทุกท่านทุกคน คือบสาธุดังๆเนาะเอาบุญ เออเอาเอา เอาพอสาธุแล้วก็ อนุญาต ให้นำมือทั้งสองนะประคองไว้ที่ตัก พิทักษ์กายพิทักษ์ใจของเรานะให้อยู่กับเนื้อกับตัวอย่าไปคิดข้างนอกให้มากโยมคิดอยู่ในกายในใจของเราเนี่ยสบายที่สุดเลย บุรุษจะดีสตรีจะงาม ต้องห้ามโกรธ ห้ามโกรธโปรดอภัยให้อโหสิ นะให้เราตั้งสติห้ามโกรธ เกิดมา ชาติหนึ่งตั้งสติห้ามโกรธโปรดอภัยให้อโหสินะถือว่า เป็นสิ่งที่พุทธองค์สอนไว้เพราะมันเป็นรากเหง้าของกิเลสอกุศลเนี่ยโทสะ โลภะแล้วก็โมหะ กิเลสร้อยแปดมาจากสามตัวนี้คุณโยมเพราะว่ามันเป็นรากมันเป็นรากลึกลงไปนะคนที่จะไปทำผิดศีลผิดธรรมเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนี้แหละ ไม่ความ โลภกับความโกรธบ่โกรธก็หลง เพราะฉะนั้นพระศาสดานะผู้ชนะมารผู้ชนะทั้งสิบทิศแล้วเนี่ยประกาศศาสนาประกาศธรรมให้พวกเราเนี่ยลดละเลิก ยอมหยุดเย็นปลงปลดปล่อยถ่ายถอดถอนเนี่ยกับสิ่งเหล่านี้ เราจะได้สะอาดสว่างสงบพบแต่ความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้รากเหง้าของกิเลสแล้วเนี่ยให้ลดซะ เลิกซะ นะถ้าเกิดเรามาทำบุญไหว้พระรักษาศีลอยู่เนี่ยแต่ความโกรธความโลภความหลงมันยังเต็มจิตใจเนี่ยโอ้มันบ่สเปคนะ ถ้าพูดภาษามันต้องค่อยๆลดเด้ ค่อยลดไปถ่ายถอดถอนไป จิตใจมันจะได้สะอาดสว่างสงบนะเพราะฉะนั้นถือว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนาโชคดีแล้วโยมศาสนาของเราในโลกเนี่ยมันมีเยอะไปหมดเลยนะ นะศาสนาอื่นๆเนี่ยแต่ศาสนาที่จะมาทำให้เราพ้นจากกองทุกข์พ้นจากกิเลสเนี่ย มีแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น พุทธะแปลว่ารู้ตื่น แล้วก็เบิกเบิกบานโยม รู้ นะไม่หลงตื่นไม่ง่วงเหงาเศร้าซึม เบิกบานมีแต่ความแช่มชื่นนะบ่หดหู่เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเราเป็นสาวกของพุทธะเนี่ย เราต้องแสวงหารู้ตื่นเบิกบาน พวกเราก็ เริ่มแล้วแหละนะรู้จักเสียสละทรัพย์ปัจจัยที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากนะโยม กว่าจะได้เงินทองดอลลาร์มาเนี่ยโอ้ไม่ใช่ว่าได้มาได้ง่ายๆนะโยมมันต้องเสียสละแรงกายแรงใจเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ต้องขออนุโมทนาแหละโยมที่เรายอมสละทรัพย์ภายนอกแล้ว แต่ทีนี้เราต้องสละข้างในด้วยอย่างที่บอกไปก็คือกิเลสต่างๆเนี่ยนะต้อง ค่อยๆลดละเลิกไป ถ้าเราไม่เคยฝึกเลยเนี่ยมันก็สั่งสมมันจะมีแต่โลภจัดโกรธจัดหลงจัดถือตัวจัดทีนี้โอ้ยตายเลยโยมเลยบอกคุ้มค่ามาเป็นสาวกของพระศาสดา ผู้ฉลาดกว่าใครๆในสามโลกเนี่ยอ้าวเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีนะเรา มาร่วมกันสร้างบุญนะทำกุศลแล้วก็จะให้ธรรมะเรียกว่าธรรมะนี่ไว้ ติดไว้ที่จิตติดไว้ที่ใจให้เราไว้ฝึกฝนปฏิบัตินะมันจะได้เกิดความสงบร่มเย็นภายในจิตใจของเราวันนี้ให้สักสามคำเนาะ <laughs> ให้กี่คำก็จำไม่ค่อยจื้อนะไม่ค่อยจำนะของเรานะ <laughs> อ่าวันนี้ให้สามคำอยู่ ให้เราข้อที่หนึ่งสามัคคี ไม่วิวาท นะหนึ่ง สามัคคีไม่วิวาทสอง มีสติไม่ประมาทสุดท้ายข้อที่สามเนี่ย สามัคคีไม่ประ สามัคคีไม่วิวาทมีสติไม่ประมาทขยันไม่เกียจค้านสามข้อจื่อได้บ่ <laughs> ฮะ เอาพนมมือเว้าตามเนี่ยเอาหัวข้อทำก่อนเนี่ย เอาเว้าเด้อสามัคคีไม่วิวาท
สามัคคีไม่วิวาท
มีสติไม่ประมาท
มีสติไม่ประมาท
ขยันไม่เกียจค้าน
ขยันไม่เกียจคร้าน
สามัคคีไม่วิวาท
สามัคคีไม่วิวาท
มีสติไม่ประมาท
มีสติไม่ประมาท
ขยันไม่เกียจค้าน
ขยันไม่เกียจคร้าน
เอาเว้าเองหนึ่งสองสาม
มีสติไม่ประมาท
โอ้ยอ่ะมือลง โอ้ยจำนี่เวลาเขาด่าคือจำแม่นเลย เออเวลาเขาว่าเขาบ่นเนี่ยโอ้จำกัน แค่ผ่านมาเป็นเดือนเป็นปีจำได้ไหม พอธรรมะคำสองคำจำบ่ได้อ้าวอนุญาตเอามือลง อ่ะแต่มันเข้าไปอยู่ในจิตใจของเราแล้วแหละคุณโยม น่า สามข้อสามัคคีไม่วิวาทมีสติไม่ประมาท ขยันไม่เกียจคร้านโยมนี่เป็นงานของอริยะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประการที่หนึ่งมาดูว่าเป็นยังไงสามัคคี ไม่วิวาท นะสามัคคีไม่วิวาทอานิสงส์ของความสามัคคีโยม อานิสงส์ของความสามัคคีก็คือว่างานหนักก็กลายเป็นงานเบา งานยากกลายเป็นงานงานง่าย งานช้ากลายเป็นงานเร็วเด้ถ้าสามัคคีนะร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเนี่ยนี่อานิสงส์หรือว่าผลของเขา ของความสามัคคีเนี่ย สุขาสังขัสสะสามัคคีเนี่ยถ้ามีความสามัคคีเนี่ย อ่าเรียกว่าหมู่คณะคำว่าสงฆ์เรียกหมู่คณะนะของเรามีแต่ ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง เนี่ยเพราะฉะนั้นนะไอ้ประการแรกนะ สามัคคีไม่วิวาท นะสามัคคีไม่วิวาทแต่ว่าถ้าขาดสามัคคีคุณโยมเป็นยังไงถ้าขาดสามัคคี งานง่ายก็กลายเป็นงานยากเดี๋ยวมันตรงกันข้ามเลย งานง่ายกลายเป็นงานยากงานเร็ว กลายเป็นงานช้า งานเบาเป็นงานหนักอีกทีเนี่ยมันตกกันข้ามเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาสามัคคีหรือว่าเอาแต่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
เอาสามัคคี
เออเอาต้องสามัคคีเพราะทะเลาะกันมันเกิดอุบาท ทะเลาะกันมันเกิดอุบาทวิวาทกันมันเกิดจันไรสามัคคีกันไว้โชคชัยจะมีมานะประการที่หนึ่งนะคุณโยม สามัคคีไม่วิวาทประการที่สอง มีสติไม่ประมาทนะมีสติ ในก่อนที่พระพุทธองค์ของเราจะดับขันธ์ปรินิพพานโยมสั่งนักสั่งหนาเลยโยม ให้พวกเราเนี่ย มีสติ ทำ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้สี่สิบห้าปี นะเผยแผ่ธรรมของเราเนี่ยรวมไปในความมีสติ มีสติไม่ประมาท ถ้าเป็นภาษาธรรมะก็เรียกว่าสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่ นะ กาย เวทนาจิตและธรรมให้สติเราอยู่ในนี่แหละอยู่ในกายนะเวลาทำอะไรเนี่ยทำพูดคิดเนี่ย ให้เรามีสติก่อนมันจะเกิดความผิดพลาดน้อย นะมี สติไม่ประมาท ในกาย ในวาจาในใจของเราจะก่อนทำก่อนพูด ก่อนคิดก่อนคิดมันก็ยากอยู่เนาะแต่ถ้าคนมีสตินี่เขาคิดทันเลยคุณโยมแม้ความคิดมันไปละโกรธเขาแล้วนะโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะแต่คนที่ฝึกเนี่ยมันทันเด้อ๋อโกรธเกิดขึ้นมาแล้วมันร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเนี่ยใจมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 เนี่ยถ้ามีสติเนี่ยโอ้ ดับปุ๊บทันเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฝึกสติเนี่ย มันทันทุกอย่างโยมแม้ขับรถขับลาด้วยกันนะมีสติเร็วเนี่ยปุ๊บก่อนจะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย เหยียบเบรกทันสถานการณ์ทันทีแต่ถ้าขาดสติเนี่ยเดี๋ยวว่าแต่ขับรถคุณโยมเดินนี่ก็สะดุดขาตัวเองก็มีเนี่ย <laughs> กัดลิ้นตัวเองก็มีนะขาดสตินะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสติสำคัญที่สุดเลยให้เราฝึกไว้ นะรู้จักพุทโธแน่ หรือจะมีแต่ปัตโทปัตโทเนี่ย พุทโธพุทโธเนี่ยใจเย็นรู้เห็นเห็นนิ่งเนี่ย นะมีสติไม่ประมาท สุดท้ายขยันไม่เกียจคร้าน ขยันกันจนอดทนกันซวย นะประหยัดส่งเสริมให้รวยเด้ ถ้าใช้เกินมี ถ้าใช้เกินมีจะได้เป็นยาจก นะแต่ว่า ถ้า หาเท่าไหร่แล้วก็มีรู้จักเก็บบ้างเนี่ยมันจะรวยนะมันจะรวย แต่ว่าโอ้โหเท่าไหร่หาสิบใช่ยี่สิบก็เออเท่าไหร่ก็พอพอ นะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักนะรู้จักประหยัดนะเอาพอมากเราตามนี้ละเนาะจำได้อยู่เนาะ สามข้อเอาสั้นๆพอ <laughs> ลืมจ่อย <laughs> โอ้ยตายแล้ว เออกะว่าเออจำได้ตอนนี้นี่ออกวัดลืมบ่ว่าแม่น นี่เทศยังบ่จบได้ลืมละ สามข้อโยมนะให้พวกเราสามัคคี ไม่วิวาท มีสติไม่ประมาท ขยันไม่เกียจคร้าน จำได้เนาะจื่อได้เนาะ เอออ่ะ สามัคคีก็คือให้พวกเรารู้จักรักสามัคคีกันอย่าไปทะเลาะเบาะแว้ง นะสามัคคีไม่ว่ามีสตินี่สำคัญที่สุดเลยโยมก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดมีสติระงับยับยั้งก่อนที่มันจะผิดพลาดไป แล้วก็สุดท้ายให้เรารู้จักขยันนะมันเขาเรียกว่ามันขยันแล้วมันการได้ทุกอย่างแหละ กันจนกันซวยด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนาะ ท้ายที่สุดสำหรับวันพระนี้ก็ฝากธรรมะให้กับญาติโยม ว่าอีกสักเที่ยวเนาะ เอา เว้าตามเด้อ <laughs> เอาจือได้ได้ที่นี่ สามัคคีไม่วิวาท
สามัคคีไม่วิวาท
มีสติไม่ประมาท
มีสติไม่ประมาท
ขยันไม่เกียจคร้าน
ขยันไม่เกียจคร้าน
เป็นงานของอริยเจ้า อ้าวก็ขออนุโมทนานะท้ายที่สุดนี้ในการกล่าวธรรมะมาก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมอันสูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็นจงมาปกปักรักษานะพวกเราให้มีแต่ความสุขความเจริญแม้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาปรารถนามรรคก็ขอให้มาบันดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาลแม้ปรารถนาพระนิพพานซึ่งเป็นความโอฬารความเยือกเย็นในพระศาสนาจงมาเกิดขึ้นแก่จิตใจของสาธุชนทั้งหลายโดยทุนการทุกท่านทุกคนเทอญ